ได้นะ แต่สิ่งที่มันจะคุยกันได้เนี่ยอันดับแรกคือต้องฟังให้เป็นก่อนอะการฟังมันเป็นประตูการเรียนรู้ที่สำคัญมากๆครับ กับทุกเรื่องเลย เพราะว่ามันคือ input ถ้าการฟังของเราอ่ะมันเซ็นเซอร์ตั้งแต่แรกอ่ะ แล้วคำถามคือแล้วเรามั่นใจได้ไงว่าสิ่งที่เราอะได้ยินมา มันคือความจริงอ่ะ เราอาจจะเข้าใจเขาแค่ผิวเผินด้วยซ้ำ เรายังไม่ทันได้ฟังได้จนจบเลย แค่ฟังให้จบอะไรยังไม่ได้ทำมันเลยอ่ะแล้วเรากล้าได้ยังไงที่แบบ ไปบอกเขาว่าเขาเป็นคนแบบนี้แบบนั้นอ่ะ เพราะมันมีประเด็นเรื่องของครับคนที่คิดเห็นต่างกันเนาะคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเราอยากลองฝึกทักษะการฟังของเราเพราะเรามองว่าการที่แบบ คนสองคนจะคุยกันได้มันต้องฟังเป็นอ่ะก็เลยมองว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ฝึกการฟังเหมือนกัน ยากครับ <laughs> พูดตรงๆว่ายากเพราะว่า คือผู้ใหญ่เนาะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาผ่าน โลก เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาจะรู้สึกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขามันก็สามารถ proof หรือสามารถที่จะยืนยัน ไอ้สิ่งที่เขาคิดเขาเชื่อตรงนี้มันจริงนะแต่ด้วยความโชคดีอย่างหนึ่งตรงนี้ว่าผมกับ แม่ พ่อมีเขาเรียกว่ามุมมองทางการเมืองที่คล้ายกันอยู่บ้างมันเลยทำให้การคุยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ถามว่าถ้ามันเป็นประเด็นที่มันแบบ อ่อนไหวมากๆเช่นเรื่องของแบบว่าเราอะไม่เชื่อในศาสนาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกแบบ เหมือนเขาก็ไม่ได้แบบต่อต้านขนาดนั้นแต่เขาก็จะแบบพยายามอะ สวดมนต์ไหมลูก อะไรอย่างเงี้ยไปวัดนี้ไหม ไปลองอาบน้ำมนต์ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะรู้สึกแบบ แล้วทำไมต้องไปด้วย เราไม่ได้เชื่อแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งการอธิบายบางทีมันก็ ไม่ได้หาจุดตรงกลางได้เหมือนกัน แรกๆเนี่ยคือรู้สึกเลยว่าเราอึดอัดมากๆแล้วมันก็แบบ ตอนนั้นน่ะทุกๆเบรกอ่ะ ผมต้องเข้าไปสบถในห้องน้ำคือมันมีความคิดแบบนี้ด้วยเหรอวะตอนแรกเราไม่อยากแบบเราไม่อยากจะรับมันได้เลยอ่ะ แต่ตอนนั้นที่แบบด้วยความที่มันเป็นกระบวนการครับ เขาเซตให้เราต้องไม่พูดอ่ะ เราก็เลยเหมือนแบบ <laughs> มันมีฟีลแบบอึดอัดอ่ะแบบอย่างเงี้ยเลยผมทำอย่างเงี้ยเลยนะแบบ มันคือกุมมือ <laughs> อึดอัด แต่พอมันฝึกไปสักพักหนึ่งอ่ะ จนวันสุดท้ายก่อนที่ผมจะเลิกตัวเวิร์กช็อปอะไรเงี้ย ก็แปลกเหมือนกัน คนที่ผมอะแบบรู้สึกอึดอัดทุกครั้งเวลาที่คุยกับเขาอะ จู่ๆวันสุดท้ายคือผมชวนเขาแบบชวนเขาไปกินข้าวด้วยกันอะ แบบพี่ไปกินข้าวด้วยกันไหมพี่ ก็เลยแบบแปลกใจเหมือนกันเนาะว่าแค่การฟังของเราเนี่ยเราให้เวลากับการฟังตรงเนี้ย มากขึ้นอีกนิดนึงอะ อยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเราได้เพื่อนเพิ่มเลยอะ เราจะหวังเขาถามอะ ผมมองว่าการที่เขาถามเมื่อไหร่นะแสดงว่าเขาเริ่มอยากรู้แหละ เออคือบางทีแบบ ผมก็อยากพูดนะในช่วงเวลาที่แบบอย่างเช่นแบบเขาพูดจบแล้วก็แทรกขึ้นมาอะไรเงี้ยก็อยากทำเหมือนกันแต่ว่า ในความเป็นจริงแบบเวลาเราคุยกันติดลมอะ <laughs> เราไม่มีทางแทรกเขาได้เลย <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีโอกาสได้พูดเลยล่ะ ทำไงดีก็ฟังครับ ก็แค่นั้นน่ะก็คือฟังอ่ะก็เลยแบบก็แค่ฟังฟัง มีความกลัวนิดๆน่ะกลัวคนโกรธกลัวคนแบบจะมาทำร้ายเราอะไรเงี้ยคืออะไรใครก็ตามที่มีท่าทีแบบ aggressive หน่อยๆอ่ะจะรู้สึกกลัว อีกใจหนึ่งมันก็รู้สึกแบบ ใจดีสู้เสือด้วยความที่ว่ามันแบบเราแบกศักดิ์ศรีของการที่เราเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นคนที่เรียนรู้เรื่องการฟังมาเพราะฉะนั้นอ่ะกูฟังก็ได้วะ <laughs> อ่ะฟังหน่อยอ่ะ ครับแล้วไงต่อครับพี่พยายามพลิกความกลัวตรงนี้ให้กลายเป็นแบบความอยากรู้ของเราอะ แบบก็คุยไปคุยมาคุยไปคุยมา อยู่ๆเขาก็ calm down แต่มันก็เคยนะครับแบบ ผมคุยต่อไม่ได้ก็มีนะ เราก็พูดเราก็แบบพูดประมาณว่าแบบ พี่ผมเข้าใจสิ่งที่พี่ พูดออกมาทั้งหมดเลยนะ ทีเนี้ยผมย้อนถามอีกนิดนึงว่าแล้วพี่อ่ะ เข้าใจสิ่งที่ผมรู้สึกไหมว่าการที่พี่พูดใส่ผมแบบเนี้ย ตลอดอย่างเงี้ย ผมจะรู้สึกยังไง เรามีสิทธิ์ที่จะพอได้ ผมว่าอันเนี้ยนอกจากที่เราจะต้องฟังคนอื่นแล้วเราต้องฟังเสียงตัวเองด้วย ว่าเราไหวไหมถ้าเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเราสามารถที่จะหยุดแล้วผมก็พิสูจน์มาแล้วว่า ตั้งแต่ผมอะมาทำงานเรื่องการฟังจริงๆอะ ผมเริ่มคุยกับคนได้มากขึ้นโดยที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าความคิดเห็นทางการเมืองหรือความคิดเห็นในเรื่องอื่นๆน่ะ มันจะส่งผลต่อคุณภาพการฟังขนาดนั้นแล้วอะ